เปิดสูตรสำเร็จของรองเท้าในตำนาน
ตอนนั้นเนี่ยเราออกแบบมาเพื่อแบดมินตัน
อึดถึกทน
นี่ นี่นี่นี่
<laughs>
มีรุ่นพิเศษ
ก็มีบ้างตามโอกาสยกตัวอย่างเช่นสีแดงเนี่ยครับมาเกี่ยวข้องกับฟุตบอลเขากำลังคั่วแชมป์อยู่นันยางก็เลยอยากท้าบ้าง
ด้วย
เหรอ
ถ้าได้แชมป์จะผลิตรองเท้าสีแดง
เหรอตอนนี้รองเท้าของเรานี่ส่งออกไปหลายประเทศแล้วใช่ไหมฮะ
ครับตอนนี้เนี่ยส่งประมาณสัก 25% นะครับ
25%
เปอร์เซ็นต์พม่านี่เยอะมาก
อืม
พม่านี่ถ้าใครเคยไปเนี่ยเพราะเขาใส่รองเท้าแตะ
แต่นุ่ง
ถูคีบ
ใช่ค่ะ
สโลง
กันทุกคน
ทุกคนโอ้
ใช่ครับอันนี้เราขายมา 30-40 ปีแล้ว
เป้าหมายต่อไปของนันยางหลังจากที่ผ่านพ้นมา 72 ปีนันยางยังมีเป้าหมายยังไงต่อไป รู้สึกอะไรยังไงไหมที่มีคำครหาว่ารองเท้า ของนันยางไม่สวย
ตีสิบเดย์เสาร์นี้บ่าย 3 โมง ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus